จากคัพ A สู่คัพ E ให้อกอึมจนโลกตะลึง
เคยผ่ามาก่อนมันจะมีการดมยาสลบ
ค่ะ
พอไปทำจริงอ่ะมันไม่มี
อุ๊ย
ผิวใส ไร้สิวฝ้า หน้าขาวได้ 7 วัน
สิวมันก็ทยอยขึ้นมาจนกระทั่งเต็มหน้าแล้วก็ไปจนกระทั่งบวม
อืม
ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการนกรู้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนกรู้ค่ะ รายการที่จะมาชี้ชวนให้คุณผู้ชมทำตัวเป็นนกรู้เพื่อรู้เท่าทันสื่อทุกรูปแบบที่คุณผู้ชมได้อ่านได้ฟังแล้วก็ได้เห็นนะคะ ว่าสื่อนั้นมีจุดมุ่งหมายใด โดยการตั้งข้อสังเกตขบคิดวิเคราะห์ ว่าสื่อนั้นน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน และไม่ตกเป็นเหยื่อของสื่อประเภทนั้นค่ะความสวยความงามนะคะเป็นสิ่งที่หลายคนปรารถนาค่ะ และปัจจุบันนี้ค่ะโฆษณาที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามก็มีโฆษณาผ่านสื่อมากมาย และในจำนวนนั้นก็มีโฆษณาเกินจริงอยู่นะคะ ซึ่งรายการนกรู้ในวันนี้เราอยากเชิญชวนคุณผู้ชมมาทำตัวเป็นนกรู้เพื่อที่จะรู้เท่าทันสื่อโฆษณาเกินจริง และเพื่อป้องกันไม่ให้ได้รับผลกระทบจากโฆษณาเกินจริงเหล่านั้นค่ะ แขกรับเชิญของรายการนกรู้ในวันนี้ค่ะจะมาบอกเล่าเรื่องราวที่เป็นประสบการณ์จริงนะคะที่ได้ประสบพบเจอมาเพื่อให้มาเป็นบทเรียนและก็อุทาหรณ์สำหรับคุณผู้ชมในการเสพสื่ออย่างรู้เท่าทันเพื่อคุณผู้ชมจะได้ไม่หลงเชื่อคำโฆษณาสวยหรูหรือว่าคำรีวิวค่ะและแขกรับเชิญทั้งสองท่านอยู่กับเราแล้วนะคะคุณแฮกกับคุณพลอยค่ะสวัสดีค่ะ และแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นแขกรับเชิญประจำรายการนกรู้ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชนันสราอรนพณอยุธยาอาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการนิด้าค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์อ้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
อาร์ตขออนุญาตเรียกพี่แฮกแล้วก็น้องพลอยจะได้คุยกันอย่างออกรสชาติมากขึ้นนะคะปัจจุบันนี้ทั้งสองท่านทำอะไรอยู่ไหนยังไงกันบ้างคะ
ตอนนี้พลอยเป็นครูสอนอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
อ๋อคะสอนเกี่ยวกับวิชาอะไรคะ
ค่ะ สอนวิชาภาษาไทยค่ะ
อ๋อนี่คุณครูมาเองเลยเห็นหน้าเด็กๆตอนแรกอาร์ตยังนึกว่ายังเป็นนักเรียนอยู่ตอนนี้เป็นคุณครูแล้วนะคะแล้วพี่แฮกล่ะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็น makeup ค่ะ
อ๋อก็คือเป็นช่างแต่งหน้า
ใช่เป็นช่างแต่งหน้า
ค่ะทั้งสองท่านเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการหลงเชื่อคำโฆษณาจนทำให้ตัวเองมีผลกระทบอะไรยังไงบ้าง
คือพี่เนี่ยเป็นคนในยุคใหม่เนาะมันก็จะเล่นโซเชียลปกติมันก็จะเห็นการขายการโฆษณาการอะไรชอบอยากทำ
ค่ะ ของพี่แฮกนี่ทำอะไรนะคะขออนุญาต
คือทำหน้าอก คือเป็นการแก้ไขนะคะ
อ๋อ ทีนี้พอตัดสินใจอยากที่จะแก้ไขหน้าอกใหม่วิธีการหาข้อมูลหาอย่างไรบ้าง
คือปกติอะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อใครอยู่แล้ว
ค่ะ
ในเรื่องทำศัลยกรรมเราก็จะศึกษาเองพอเราดูกดรันไปเรื่อยๆเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่มันดึงดูดเราอะมันไม่ใช่แค่รีวิวมันคือราคา
อืม อืม
เฮ้ยมันถูกแต่ว่าจริงๆอะเราก็ต้องคือศัลยกรรมก็ต้องฉลาดควบคู่นะแต่จะบอกว่าเราไม่มีความรู้เราก็มองว่าเฮ้ยสิ่งที่ถูกอะมันไม่มีดีในโลกหรอกมันจะต้องมีอะไรแน่นอนเราก็ดูอ่านไปจน
ค่ะ อะฮะ
เราอะโทรหาหมอเลย
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องการอยากรู้จริงแล้วก็ไปที่สถาบันนั้นจริงๆ
อา อา
คือไปดูว่ามันจริงไหมราคาเนี้ยมันอุปโลกน์ไหมอะไรคือพอเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
คือทุกคนมีแต่สาวๆคือเยอะมาก
คือไปดูให้เห็นด้วยตา
ใช่
แล้วก็ตัดสินใจทำแล้วพอตัดสินใจทำเกิดอะไรขึ้น
ทำ เกิดอะไรขึ้นคือหมอไม่รับเคสก็เลยส่งไปที่สาขาใหญ่ปรากฏสาขาใหญ่คือรับเคสไป
อ๋อ ค่ะ
ก็
แล้วพอทำจริงเกิดปัญหาอะไรขึ้น
พอทำจริงคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือเมื่อถ้าย้อนกลับไปอะทำที่โรงพยาบาลอะเราเคยผ่ามาก่อนมันจะมีการดมยาสลบ
ค่ะ
พอไปทำจริงอะ มันไม่มี
อุ๊ย เดี๋ยวนะผ่าตัดก็ต้องมีการ
ใช่ ก็คือพอเรามารู้สึกตัวอีกทีคือเรามีเข็มจิ้มที่หน้าอกแล้วเราก็เลยถามคุณหมอว่ามันคืออะไรในขณะนี้ยังมีสติสัมปชัญญะอยู่นะครับเราก็เลยบอกว่าหมอบอกยาชา
ค่ะ
ทำไมมันคือยาชา
อืม
แล้วแค่เสี้ยววินาทีเดียวคือมีดหมอก็ลงอยู่ใต้ราวนม
อุ๊ยแล้วคือรู้สึกเลยว่ากรีดลงมา
รู้สึกเลยรู้สึกเลย
ขออนุญาตพักไว้ตรงนี้ก่อน
<laughs> ยินดีค่ะ
เดี๋ยวจะไปต่อนะคะก่อนที่อาจจะเป็นลมไปก่อนเอาเป็นว่าได้รับผลกระทบก็คือว่าไปทำหน้าอกแล้วก็ไม่มีการรมยา
ค่ะโอเค ใช่ไม่มีอารมณ์ยา
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้นเดี๋ยวอะไรยังไงต่อเดี๋ยวมาตามต่อนะคะทางน้องพลอยเวลาที่ติดตามทางโซเชียลเนี่ยเห็นภาพรีวิวเรื่องของความสวยความงามปกติเราเชื่อไหมคะแล้วก็มีอันไหนบ้างที่เราเชื่อแล้วมาใช้กับตัวเองแล้วได้รับผลกระทบ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
คือ แรกเริ่มเดิมทีที่เห็นนะคะก็ยังไม่ได้เชื่อเต็มใจเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเราเล่นโซเชียลเป็นประจำใช่ไหมคะเราก็เห็นทุกวันทุกวันมันทำให้เหมือนเป็นภาพจำอะค่ะแล้วเดิมเราก็เป็นสิวอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็มีความอยากสวยเพื่อนๆรอบข้างเราก็เอ้ยจากที่แบบก็เหมือนกันเราก็พัฒนาความสวยขึ้นมา
ค่ะ
ก็เลยเอ๊ะ เขาใช้อะไรกัน
อืม
ทีนี้เนี่ยมันก็เลยเริ่มมีจุดที่ทำให้เราเริ่มมั่นใจว่าไอ้ตัวเนี้ยที่เขารีวิว ว่าก่อนใช้หลังใช้อะจากที่เดิมที่เราไม่เชื่อค่ะ
ค่ะ
มันเริ่มเชื่อมากขึ้นเพราะว่า
ก็คือไอ้ตัวนี้คือเป็นครีม
ใช่ค่ะ
สำหรับเขาบอกเราว่าอะไรคะ
บอกเราว่าสำหรับเป็นการรักษาสิว
อืม
มันจะมีหลายสูตรอะค่ะ
ค่ะ
ไอตัวที่เราเห็นเขาจะโฆษณาแบบเปลี่ยนหน้ากันมาเรื่อยๆก็คือเดี๋ยวก็เป็นสูตรนี้บ้างสูตรนี้บ้างหรือบางทีก็มาทีเดียว3สูตรเลย
ค่ะของทางน้องพลอยได้รับผลกระทบอะไรพอใช้ครีมนี้
สิวอะค่ะมัน เริ่มขึ้นพอมันมีอาการที่แพ้ค่ะคือหยุดใช้ไปเพราะว่า
เดี๋ยวนะเขาบอกว่าใช้แล้วสิวจะหายแต่กลายเป็นใช้แล้ว
สิวขึ้น
อันนี้คือคำบอกเล่าเนาะสิ่งที่เราเห็น
ค่ะ คือมันไม่ได้ขึ้นในทีแรกนะคะแต่ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หนูยุ่งมากๆในช่วงที่ฝึกสอนอยู่แล้วทีนี้บางวันเนี่ยเราตื่นสายเราก็เลยแบบอ่ะเราไม่ทาอะไรไปก็แล้วกันอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่ามันก็เป็นอย่างนี้อยู่หลายครั้งจน
ค่ะ ค่ะ อืม
สิวมันก็ทยอยขึ้นมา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 เรื่อยๆจนกระทั่งเต็มหน้าแล้วก็ไปจนกระทั่งบวม
อ๋อ บวมเลย
ค่ะ
ค่ะพี่แฮกล่ะคะ หลังจากพอมีดกรีดไปแล้วบอกเราสรุปสั้นๆเลยเกิดอะไรขึ้นบ้าง
มันช็อก เราตระหนกวิตก
ค่ะ
กับอาการกลัวเพราะว่าเดิมตอนที่ทำน่ะมันคือมันลมยาพอมาในเคสเนี้ย17 ปีต่อมาทำมันไม่มี
ค่ะ
เราก็เลยมีความรู้สึกเราตกใจร่างกายมันก็ผีคือแบบหัวใจเต้นเร็ว
อื
ค่ะ
ม
หัวใจเต้นเร็วแล้วเราก็บอกหมอว่าเจ็บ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 ดูอยู่อย่างนี้ตลอด
อาจารย์อ้อค่ะการเชื่อโฆษณาแล้วไปทำอาจารย์มีมุมมองต่อโฆษณาแบบนี้ยังไงบ้าง
อืม แบบฟังเคสแล้วก็รู้สึกว่าโฆษณามีผลกระทบต่อเรามากจริงๆนะคะเพราะว่าทุกวันนี้โฆษณามันไม่ได้มาแค่ในทีวีเนาะมาจากคนใกล้ตัวก็มีใช่ไหมคะแล้วก็ดูจากนี่ขนาดเช็คแบบ
ใช
สุดๆแล้วนะคะยังได้รับผลกระทบเลยซึ่งปัจจุบันเนี้ยต้องบอกว่าโฆษณาเนี่ยก็ล้ำไปมากเพราะว่าจริงๆคนที่ทำโฆษณาหรือว่าผู้ขายของเนี่ยเขาก็ต้องหากลยุทธ์ใหม่ๆที่จะทำยังไงก็ได้ให้เข้าถึงผู้บริโภคเนาะอาจจะมาทุกช่องทางคือเรียกว่าผู้บริโภคอยู่ที่ไหนเช่นตอนนี้เราอยู่บนมือถือใช่ไหมคะเราอยู่ใน
่
Line เราอยู่ใน Facebook อยู่ใน Twitter เขาก็จะต้องพยายามที่จะใช้กลยุทธ์ต่างๆเนี่ย มาใช้โฆษณาผ่านช่องทางนี้ซึ่งจะเรียกว่า Digital Marketing หรือว่าการตลาดทางดิจิทัลนะคะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็ มีความหลากหลายในรูปแบบแล้วก็เนื้อหาแต่ว่าจริงๆแล้วสำคัญตรงที่ถ้าเป็นโฆษณาที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์เรื่องของเครื่องสำอางครีมต่างๆหรือว่าสถานพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีตัวบทกฎหมายที่กำกับไว้อยู่แต่มันก็จะเผลอมีคำที่โฆษณาเกินจริงใช่ไหมคะอย่างเช่นถ้าเป็นราคาก็จะมีบอกว่า 50,000 บาทเท่านั้นคือคนอื่นอาจจะเป็นแสนแต่อันนี้50,000 บาทเท่านั้นเพียง50,000 บาทอะไรก็จะ
แบบ
อยากได้เลยใช่ไหมคะ
อยากเลย มันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หรือว่าถ้าเป็นทางครีมก็อย่างที่เราเจอเช่นคำว่าอะไรคะผิวขาวได้ภายใน7วันหรือว่ามีการเปรียบเทียบว่าก่อนใช้เป็นยังไงหน้าแบบหมองคล้ำดำมากสิวไม่เขลอะเงี้ยพอหลังใช้อุ๊ยหน้าผ่องใสใช่ไหมคะ
อืมแล้วพอเกิดการโฆษณาเกินจริงแบบนี้อาจารย์มีคำแนะนำไหมคะเกิดเจอโฆษณาเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้คือเกินจริง
ต้องลองถามดูก่อนว่ารู้สึกว่าคำไหนที่อย่างถ้าเป็นเครื่องสำอางน้องพลอยคิดว่าคำไหนที่รู้สึกว่า น่าจะเกินจริง
ปลอดภัย 100%
ปลอดภัย 100% ใช่ไหม
โถ <laughs> นี่เจอมากับตัวเนาะ
นี่ต้อง ผู้เจอใช่ไหมคะ
อือฮึ
ไร้สารอันตรายแบบนี้ค่ะ
ไร้สารอันตรายนี่ค่ะมี
อย่างสำหรับแฮกคิดว่าขาดความรู้ก็เลยไม่ได้มีความรู้ถามกับคุณหมอไงว่า
ค่ะ
ดิฉันควรที่จะลมยาสลบไหมคะหรือดิฉันแค่
ค่ะ
อืม
ฉีดยาชา
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องต้องระมัดระวังเรื่องของราคากับ
ใช่
ค่ะ
บางบริการ
ใช่ค่ะ
ว่าได้รวมทุกอย่าง
ควรเปรียบเทียบกันให้เยอะกว่านี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วทางน้องพลอยล่ะคะตอนที่น้องพลอยตัดสินใจที่ใช้ครีมเนี่ยน้องพลอยหาข้อมูลยังไงบ้างนอกเหนือจากอ่านคำรีวิว
ก็ยังมีเข้าไปในพวกพันทิปอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไปดูว่าเขาใช้แล้วเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อย่างที่บอกค่ะที่ทำให้มั่นใจก็คือว่า
ค่ะ
มีเพื่อนเราเนี่ยเขาใช้และที่สำคัญก็คือตรงกล่องนะคะ
อืม
มันมีอย. เราก็เลยมั่นใจว่าเนี่ยใช้ได้แน่นอนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ฟังจากที่คุณพลอยเล่าแล้ว เราจะเห็นได้ว่าเลขอย.ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและเครื่องสำอางนำมาใช้เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับสินค้านั้น โดยนำเลขอย.มาใส่ไว้ในสื่อโฆษณา ผ่านการทำ marketing ในรูปแบบหนึ่ง ที่อาจารย์อ้อได้พูดไว้เมื่อสักครู่นั่นก็คือ การตลาดทางดิจิทัล หรือ digital marketing ครับ เป็นการทำการตลาดรูปแบบใหม่ ที่พัฒนาตามพฤติกรรมของกลุ่มผู้บริโภค ที่รับสื่อผ่านทางโลกโซเชียลมากขึ้นนะครับ การตลาดรูปแบบนี้เจ้าของสินค้าจะนำเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาช่วย เพื่อเจาะตลาดผู้บริโภค หรือขยายฐานลูกค้าให้มากขึ้น ผ่านคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน โดยใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียที่มีอยู่หลากหลาย ในการส่งข้อมูลการตลาดไปยังกลุ่มลูกค้า ซึ่งข้อดีของการทำการตลาดแบบดิจิทัลก็คือ ลูกค้าสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่ทุกเวลา ในขณะเดียวกันเจ้าของสินค้าก็สามารถรู้ผลตอบรับจากลูกค้าแทบจะในทันทีเลยล่ะครับ และถึงแม้การตลาดแบบนี้จะช่วยให้โปรโมทสินค้าได้ง่ายขึ้น แต่สำหรับผู้บริโภคแล้ว ความรวดเร็วและการเข้าถึงโฆษณาได้ง่ายนั้น ก็อาจทำให้เราตกเป็นเหยื่อของการโฆษณาเกินจริงได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับ
แขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะก็เป็นกรณีตัวอย่างค่ะแม้ว่าจะหาข้อมูลในเบื้องต้นแล้วนะคะแต่สุดท้ายก็ยังได้รับผลกระทบจากการใช้บริการและก็ผลิตภัณฑ์ของโฆษณาประเภทนี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังมีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับโฆษณาเกินจริงค่ะ
เราอยู่ใน Line เราอยู่ใน Facebook อยู่ใน Twitter โฆษณาผ่านช่องทางนี้ ซึ่งจะเรียกว่า Digital Marketing
เพราะว่า
เขาบอกว่าใช้แล้วสิวจะหายแต่กลายเป็นใช้แล้ว
สิวขึ้นปรากฏว่ามันก็เป็นอย่างนี้อยู่หลายครั้งจนสิวมันก็ทยอยขึ้นมาขึ้นมาจนกระทั่งเต็มหน้าแล้วก็ไปจนกระทั่งบวม
คุณผู้ชมคะรายการนกรู้ของเราในวันนี้นะคะเรานำเสนอเรื่องราวของผู้ได้รับผลกระทบจากโฆษณาเกินจริงนะคะและในช่วงนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมนะคะไปชมพร้อมๆกันกับตัวอย่างคำโฆษณาที่ได้รับการพิจารณาแล้วว่าผิดกฎหมายค่ะ
ผิวขาวถาวรดำแค่ไหนก็ขาวได้ เปลี่ยนคนดำคล้ำให้ขาวใสได้จริง ขาวใสไม่กลับมาดำอีก คำนี้ห้ามโฆษณา เนื่องจากจะทำให้เข้าใจว่าสีผิวมีการเปลี่ยนแปลงสีขาวขึ้น ต่างจากสีผิวธรรมชาติ ยกกระชับ หน้าแลดูเรียวเล็ก ปลอดภัย 100% นวัตกรรมใหม่ปรับหน้าเรียวง่ายๆ ข้อความปลอดภัย 100% เป็นข้อความที่พิจารณาได้ว่าโอ้อวดเกินจริง ยากแก่การพิสูจน์ ตามประกาศสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาว่าด้วยการโฆษณา จะทำให้คุณมีทรวงอกที่กระชับเต่งตึงขึ้น และเพิ่มคอลลาเจนได้ ซึ่งการเพิ่มคอลลาเจนเท่ากับว่าหน้าอกของเราจะมีความตึงกระชับมากยิ่งขึ้น และข้อความนี้ครับทำให้เข้าใจว่าผลิตภัณฑ์มีสรรพคุณมุ่งหมายให้เกิดผลต่อการกระทำหน้าที่ใดๆของร่างกาย สามารถเพิ่มคอลลาเจนและไขมันได้ จึงทำให้เข้าใจผิดในสาระสำคัญ อันเกี่ยวกับเครื่องสำอาง และฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการเครื่องสำอางฉบับที่ 1 พุทธศักราช 2548 ครับ
และนั่นก็คือตัวอย่างของคำโฆษณานะคะที่คณะกรรมการเครื่องสำอางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้พิจารณาแล้วว่าไม่สมควรใช้นะคะมาถามทั้งสองท่านกันต่อนะคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเราเรามองภาพรวมของการโฆษณาในปัจจุบันว่าเขามีกลยุทธ์หรือว่ามีเทคนิคยังไงในการที่จะทำให้เราตัดสินใจเข้าไปใช้บริการ
สำหรับพี่พี่มองว่ามันชัดเจนอยู่แล้วเรื่องศัลยกรรมคือ ราคาเพราะทุกคนส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจว่ามันจะทำแล้วมีผลต่อสุขภาพภายภาคหน้าหรือวันนี้คือทุกคนมองพุ่งเป้าว่าสวยแน่นอน
สวยและถูก
ราคาสวยและถูก แล้วก็เหลือเงินไปทำอย่างอื่น
ค่ะ
กับสิ่งที่ตามมาที่อีกนัยยะหนึ่งก็คือ โปรโมชั่น
อ
แถมเดี๋ยวนี้
ืม
ไม่ใช่แค่เฉพาะซื้อสิ่งของนะอาจารย์ที่ซื้อแล้วแถมศัลยกรรมก็แถมอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าถ้าราคา 12,000ทำจมูกหนึ่งคนแถมอีกหนึ่งคนไปทำกัน
อ๋อ
เท่ากับ sharing เหลือคนละ 6,000
ค่ะ
ค่ะ
มันถูกลง อะไรอย่างเงี้ยก็จะชวนกันไปทำ
อืม ก็เป็นเรื่องของราคานะคะ
ราคาแล้วก็โปรโมชั่น
ค่ะแล้วของน้องพลอยล่ะคะ
ก็ถ้าเป็นของพลอยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะผลิตภัณฑ์ที่ใช้ใช่ไหมคะมันก็จะเป็นลักษณะของการที่ ราคาเนี่ยมันถูกอยู่แล้วแต่จะเป็นลักษณะของการ แจกแถมอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าซื้อเท่านี้ก็แถมซื้อ1แถม1อย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีการ
อืม อืม
ทำให้เห็นว่าเนี่ยแหล่งผลิตของเราอยู่ที่ไหนนะอะไรเงี้ยเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ
อาจารย์ขาวิธีที่เราจะสังเกตว่าโฆษณานั้นๆน่ะเกินจริงหรือไม่เราสังเกตได้ยังไงอะคะ
อืม ไอ้ตัวโฆษณาเกินจริงมันก็ทำได้หลายรูปแบบนะคะทั้งตัวคำหรือ wording หรือว่าเป็นภาพก็ได้เอามาเปรียบเทียบกันหรือจะตัวเลขอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะเออซึ่งไอ้การโฆษณาเหล่านี้มันก็จะมีหลายๆผลิตภัณฑ์ที่ส่วนใหญ่จะถูกใจโดยเฉพาะสาวๆก็คือเครื่องสำอางอาหารยา แล้วก็อาหารเสริมเหล่านี้ค่ะคำที่ใช้โฆษณาเกินจริงในหมวดที่เป็นอาหารเนี่ยทางอย.เนี่ยบอกว่ามันเกินจริงก็คือสามารถรักษาโรคได้ <laughs> คืออาหารและอาหารเสริมเนี่ยห้ามเคลมว่ารักษาโรคได้นะคะแล้วก็ทำให้ผิวขาวขึ้นลดความอ้วนหรือว่าครอบจักรวาลคือแบบกินตัวเดียวแล้วก็ <laughs> รักษาได้หมดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
สวยเลย
อืม
คะอันนี้คือลักษณะของอาหารกับอาหารเสริมแต่ถ้าเป็นตัวยาคือยาเนี่ยหนึ่งคือต้องขึ้นทะเบียนยา
ค่ะ
เช็คก่อนว่าขึ้นทะเบียนยาหรือยังนะคะแต่ถ้าจะโฆษณายาเนี่ยก็จะต้องไปขอด้วยว่าจะโฆษณายาเนี่ยจะโฆษณาด้วยคำว่าอะไรแล้วเราก็จะต้องสังเกตดูตัวอักษรคือคอระฆังทอทหาร
ค่ะ
นะคะอันเนี้ยถ้าเราจะซื้อยาหรือว่าอะไรที่เคลมว่าตัวเองเป็นยานะคะอันนี้แต่ว่าคำพูดที่ถือว่าเกินจริงก็คือสามารถรักษาโรคได้หายขาด
อืม ค่ะ
หรือว่ามีบางโรคที่บอกว่ามะเร็งอย่างเงี้ยค่ะรักษาได้ไม่ได้จริงๆแล้วห้ามโฆษณาแบบนี้ว่ารักษามะเร็งได้รักษาโรคหัวใจได้หรือว่า เรื่องของเพิ่มสมรรถภาพทางเพศอันเนี้ย
ค่ะ
ก็เป็นคำที่ทางอย.ห้ามใช้ในหมวดของยาแต่ในส่วนของเครื่องสำอางเนี่ยอย.ไม่ได้ให้ต้องไปขอว่าถ้าอยากจะโฆษณาต้องมาขอฉันนะไม่ต้องแต่ว่าตัวคำที่จะใช้ในการที่จะ โฆษณาเครื่องสำอางเนี่ยก็ต้องห้ามบอกว่าปลอดภัย 100% ห้ามบอกว่ากัน
อืม
UV ได้ 100% หรือว่ามีการบอกว่าขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแบบเปรียบเทียบเลยว่าภาพก่อนดำมากคล้ำมากแต่ว่าภาพหลังนี่คือขาวมากอะไรเงี้ยเขาก็ห้ามฉะนั้นคืออย่างที่ทั้งสองท่านทำอะค่ะคือเหมือนกับว่าเราต้องมีข้อมูลเยอะๆแล้วเราก็ไตร่ตรอง
อืม ทีนี้ถ้าเกิดว่าในสื่อเขาบอกมาแล้วเขาโฆษณามาแล้วว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยมีอย.
ค่ะ
นั่นแปลว่าพอเราเห็นว่ามีอย.แล้วเราตัดสินใจซื้อหรือตัดสินใจใช้ได้ทันทีเลยไหมคะ
ก็คือถ้าเราเห็นเลขอย.แล้วเราสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก่อนได้ว่ามันมีเลขนั้นจริงไหมนะคะแล้วเขาจดเป็นอะไรเป็นยาเป็นอาหารสมมติถ้าเขาจดเป็นอาหารแล้วมาเคลมว่ารักษาโรคได้อันนี้ไม่ใช่แล้ว
อืม
หรือว่าถ้าเป็นยาแล้วบอกว่ารักษาได้ 100% ก็ไม่ใช่อีกอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นกรณีเครื่องสำอางอย.ในกรณีเครื่องสำอางเนี่ยมันเป็นการลักษณะว่าถ้าเราขายเครื่องสำอางเราไปจดแจ้งเราจะได้เลขมาคือเลขอย.แต่การจดแจ้งนั้นไม่ได้หมายความว่าเป็นการรับรองว่าเครื่องสำอางนั้นเนี่ยืจะปลอดภัย
อ ม
100% นะคะดังนั้นเนี่ยขอให้ผู้บริโภคเนี่ยตระหนักตรงนี้ไว้ว่าเป็นเลขจดแจ้งเท่านั้น
อืม
เรามีหน้าที่ที่จะต้องดูแลตัวเองเนาะก็ต้อง <laughs> ดูให้ละเอียดรอบคอบใช่ไหมคะว่าในเครื่องสำอางนั้นมันมีส่วนผสมอะไรบ้างแล้วก็ต้องเปรียบเทียบเหมือนที่ทั้งสองท่านทำเนี่ยแหละค่ะก็อาจจะต้องฝึกฝนให้รอบด้านมากขึ้น
ต้องฝึกวิทยายุทธให้แข็งแกร่งมากขึ้นเพราะนอกจากโฆษณาเกินจริงแล้วยังมีโฆษณาที่บอกความจริงไม่ครบด้วย
แล้วก็ ใช่ค่ะ
คุณแฮกขา เกิดผลกระทบอะไรบ้างในท้ายที่สุดกับเราแล้วเราดูแลตัวเองยังไง
มันเอฟเฟกต์ คือแผลปิแล้วเราอะกลับไปไม่สามารถกลับไปที่สถาบันนั้นได้อีกเนื่องจากไม่สะดวกห่างไกลจากบ้านเราเวลาทำงานไม่พอก็เลยไปคลินิกแถวบ้านปรากฏคลินิกแถวบ้านก็ไม่รับก็เลยตัดสินใจไปซื้อเครื่องมือล้างแผล
ค่ะ ทำแผลเอง
ทำแผลเองจนมันหาย
ของคุณแฮกโชคดีที่หาย
ที่
น้องพลอยล่ะคะ
ผลที่ได้รับก็คือสิวมันขึ้นใช่ไหมคะขึ้นแล้วก็เราก็ต้องรักษาตัวเองเหมือนกันค่ะเริ่มจากการที่แบบว่า
ค่ะ
ต้องไม่ใช้อะไรเลยแล้วก็ไปไหนก็พยายามต้องเป็นหน้าสดตลอดก็ต้องรักษาตลอดรักษากับโรงพยาบาลแล้วก็รักษากับคลินิกด้วยบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอาจารย์ขาทั้งสองท่านเป็นตัวอย่างของผู้ได้รับผลกระทบทีนี้เราในฐานะผู้บริโภคที่ได้รับผลกระทบเรามีวิธีที่จะแสดงสิทธิ์เรายังไงบ้างไหมคะเพราะนี่เขาต้องดูแลตัวเองอะสุดท้ายอะ
ใช่ น่าจะเสียเงินเยอะกว่าตอนที่ไปรักษาหรือว่าซื้อครีมอีกใช่ไหมคะแล้วก็ต้องดูแลตัวเองตลอด
อืม
คราวนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเราก็เก็บปัญหาเราไว้คนเดียวแล้วก็ดูแลใช่จริงๆแล้วพวกเรามีสิทธิ์นะคะ คือสิทธิของผู้บริโภค อย่างถ้ากรณีคุณนักอาจจะไปร้องเรียนที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบได้ ว่าเราได้รับความไม่เป็นธรรมจากการรักษาตรงนี้ หรือว่าสัญญาอะไรต่างๆไม่เป็นธรรมหรือเปล่า อันนี้อาจจะต้องลองปรึกษาดูว่าในกรณีนี้เราสามารถที่จะ
เมื่อเกิดเหตุใช่ไหม
ทำอะไรได้บ้างถูกต้องค่ะ
เมื่อเกิดเหตุ
ถ้าเรารู้สึกว่าเราถูกเอาเปรียบนะคะ ส่วนกรณีของน้องพลอยเนี่ยอย.เนี่ยก็มีสายด่วนนะคะ ก็สามารถที่จะโทรไปบอกได้ว่าเนี่ยเราใช้ครีมนี้แล้วผลเป็นแบบนี้ ซึ่งแน่นอนเรามีทั้งภาพ เรามีทั้งตัวโฆษณาที่เราได้รับใช่ไหมคะ อันนี้เป็นหลักฐานที่ดีที่จะทำให้ทางอย.รู้ว่าเกิดปัญหานี้ขึ้น แล้วก็อาจจะนำไปสู่การตรวจแล้วก็ทำให้คนอื่นไม่ได้รับผลกระทบด้วย ก็เราก็เป็นคนช่วยคนอื่นด้วยใช่ไหมคะ ว่าไปบอกเขาว่ามันไม่ดี แล้วก็ให้เขาช่วยตรวจสอบ แล้วก็แก้ไขปัญหา อันนี้ก็เป็นหลักของการเข้าไปมีส่วนร่วมในการรู้เท่าทันสื่อเช่นเดียวกัน
ก็เหมือนหลักสามเข้าที่อาจารย์บอกอาจารย์ทวนอีกทีได้ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ก็อย่างตอนนี้สองท่านเนี่ยก็มีความเข้าใจนะคะเข้าใจในเรื่องของเนื้อหา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็สินค้าที่เราจะใช้ว่า มันเป็นลักษณะยังไง เป็นอาหาร เป็นยา เป็นเครื่องสำอาง เราจะตรวจสอบยังไง เข้าถึงก็คือวิเคราะห์แยกแยะว่าอะไรเป็นข้อเท็จจริง อะไรเป็นแบบรีวิวที่เป็นข้อคิดเห็น แล้วตั้งคำถามกับมันว่าเขารีวิวจริงไหมใช่ไหมคะ สุดท้ายถ้าสมมติว่าเราได้รับผลกระทบ เราก็สามารถที่จะเข้าไปมีส่วนร่วม ก็คือสามารถที่จะร้องเรียนได้ตามช่องทางต่างๆ แล้วก็รวมถึงเรื่องของการให้เติมความรู้ให้กับตัวเองบ่อยๆ ช่องทางหนึ่งที่จะสามารถไปเติมความรู้ได้ก็คือเว็บไซต์ของกสทช.นั่นเองค่ะ
ค่ะพฤติกรรมของทั้งสองท่านเปลี่ยนแปลงไปไหมคะหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เราก็ยังไม่ได้ยุติ
ค่ะ
ที่จะกลัวแต่ว่าเราก็ยังเป็นรุ่นพี่สอนน้องได้
ค่ะ ศึกษาหาข้อมูลมากขึ้นแล้วก็ให้คำแนะนำคนอื่นด้วย
ใช่มากขึ้นค่ะ ได้ค่ะ
นะคะน้องพลอยล่ะคะ
ส่วนตัวพลอยเองก็คือใช้สติมากขึ้นนะคะแล้วก็แบบว่าดูพวกสาร ประกอบสงสัยว่ามันคืออะไรเราก็ไป search ดูว่าตัวนี้คือทำอะไรใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสืบค้นมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่จะตัดสินใจจะเลือกตัวเนี้ยมาใช้ ค่ะ
นี่ก็คือตัวอย่างนะคะที่เรานำมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นกันเพื่อที่จะรู้เท่าทันสื่อมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะสื่อประเภทที่โฆษณาเกินจริงซึ่งส่งผลกระทบได้มากมายแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบร้ายแรงเลยนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ตั้งรับกับสื่อเหล่านี้นะคะวันนี้ค่ะขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้ง3ท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เวลาของเราหมดแล้วค่ะเราทุกคนลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ